เพื่อนเรียนเองวันนี้จั่วเกม Roblox เนาะ อาจจะมาเล่น map bedwar นะเบิ้ง หลังจากที่หายไปนานมากๆเลย เราจะมาเล่น farmer นะครับผม ดีไหม farmer โอเซนามาเฮิร์ตไลน์นี้ เล่นไหมเพื่อน นี่คือเพื่อนผมเองเขาเป็นคนอังกฤษ คือผมก็จะมาเล่น bedwar ไม่มีคนขอเลย ผมก็เลยมาเล่นเนี่ย แอเมริกา มีคนเข้ามาขอ เชิญอีกสองคนไหมเพื่อน เขาไม่เชิญไม่เป็นไร Can I join เดี๋ยวแอดไปแทนละกัน เดี๋ยวค่อยไปเล่น กันนอกรอบ เอาหายชื่อเขาไม่เจอ เพื่อนกดไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเราจะมาเริ่มกันเลย ถ้าเกิดมัน20 นาทีคือตาเดียวนะครับผมเล่นเยอะไม่ได้ไม่ใช่ไลฟ์สด ถ้าเกิดไลฟ์สดจะเล่นกี่ ผมจะเล่นสักชั่วโมงหนึ่ง โว้โว้ subscribe to a play subscribe to a play we play bedwar bedwar นะครับ we play bedwar ผมต้อง I am from Thai I am name a play ช่าง ผมก็ต้องพูดอังกฤษบ้าง แต่ผมก็ไม่พูด yeah I'm farmer bro GG easy good game You give me emerald โอเค แล้วเป็น farmer เราก็ต้องให้ของเพื่อนเพราะเพื่อนเป็นตัวอื่นนะครับ ที่มันมีประโยชน์กับ farmer ทุกตัวมีประโยชน์แล้วแต่คนใช้สกิดดบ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 เย่แต่ไม่นี่นะมันดูปี๊บปี๊บ ว้า ผมแค่ต้องการ3 emerald เองครับพี่ บล็อกไม่พออีก แต่ตอนนี้มันมาแล้ว อีก10 วิเราจะรอกัน ระหว่างรอเราก็ต้อง จุ้มจุ้มตุ๊ตุ๊ โอเซนนับมันเฮิร์ดไลดี โอโซเวนะมันมาละมันมาละ วิ่งครับวิ่งเหมือนตุนวิ่งวิ่งวิ่ง เขาทิ้งเพื่อนไปต่อหน้าต่อตาเลยผมรู้สึกเศร้ากับคนนั้นเพราะมัน4 คนพอดีอันนี้มัน 5v5 ขโมยฟาร์มได้ไหม ขโมยฟาร์มคนอื่นไม่ได้ กี อูกี อา เน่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  This โอ้ยเพื่อนมาสร้างฟาร์มอะไรตรงนี้ปะเนี่ย ไปสร้างที่อื่นนะ โอ้ hell nah man ดูของมัน ดูของดูของ ดูของดิ จะตาย Farmer ดูเฮียมั้ย Again again it's all over Evil evil Skibidi dop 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 papu yes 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 skibidi dip skibidi dip skibidi dip W W skibidi dop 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 papu yes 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 เมียกเมียโลเอียมมามี มันขุดไม่ได้ มันขุดไม่ได้ มันต้องรอแบบเพื่อนเมกอีลาโลเอ็นตาลีโอไอมีนาโลเอ็นว้าฟักทองปลูกง่าย ทุกเชิม ฟักทอง Ah my god Ah my god bro What is in my hand มันปาได้ด้วย Ah my god Get over here กูตะไลได้บาได้ฟาได้กูอาบีอาตา มันระเบิดตัวเอง ผมปาผิดวิธี1 emerald เลยนะมันปลูกใหม่ไม่ได้ด้วยอันอื่นยังปลูกใหม่ได้ I don't care เขาของฟูมากเลย ขโมยของ ดูดิมันไม่มีคนไปนี่เลย ดูดิมันขโมยเจนมันขโมยเจนเพชรเรามันยังไม่มีคนไอ้นี่ มันไปเจนของส่วนรวมแต่ผมจะเรียกว่าเจนของทีมเรา I don't เกเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะผมสังคมเกิด เอโย what the fuck ผมว่าทีมผมน่าจะเล่นไม่เป็น 0.01% เอนฟานะเราต้องไปเก็บเพชร ทุกขอบไอ้นี่ก็เก็บจังเลยอู้ไม่เหลือให้คนอื่นเลยมันเก็บแต่ emerald นะครับคือ farmer ต้องการ emerald เพื่อที่จะไปปลูกนะแต่มันล่อซะเอาหมดเลยอะ มันจะปลูกแตงโมได้นะ N N Y I don't มันมาแล้วฮาวรออีเทค วิ่งไปดีครับพ่อไม่นี่ทำไมมันไม่ซื้อชุดก้อทำไมมันซื้อดาบ ดูมัน โอ้ยมันเอาอะไรมาไว้ตรงนี้ โง่จริงๆ ฟาร์มน้องฟาร์ม Get over here ไอ้ขี้ขโมยมานี่สิ อย่าเอาไปให้แม่ พี่บินเอายาไปให้แม่เหรอ เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายเอง ไม่ได้เลยนะมันดูมันปลูกตรงนี้คือมันมีคนสามารถขุดได้ไง แล้วผมก็ต้องขุดเอาไปเก็บ เออสวย สวย สองอัน เก็บไม่ได้กันนี้ สวย อ๋อมันไอ้นี่อยู่สวย อ๋อมันได้แค่4อัน แต่เมื่อกี้เกิดได้ก็5เลยนะ โกงเกม1อันเลยนะโกงเกม1อันอะ มันไม่ค่อย work นะครับเอาไว้ตรงนั้น เราควรเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเผลอไปขุด กำลังเจริญเติบโตเลย เราควรมาทำข้างหลัง ผมนี่โง่จริงๆเราควรเอามาทำข้างหลัง มันจะได้ไม่เห็นอันนี้มันเห็น นี่มันต้องเอามาไว้แบบนี้แต่คนมันจะล่วงไปไหมถ้าเกิดเวลาเก็บ ใครสน เดี๋ยวไปปลูกข้างใน I don't care ปลูกอุ้ย10 อัน I was lag แหลก เออแค่พิมพ์ก็ยังผิดเลย แต่คนอังกฤษพิมพ์ผิดไม่แปลกเขาพิมพ์เร็วมาก นึกว่าไอชมันยาชอริซอกมาอีมาอิตมออยู่อาลเปลว นี่คือ10เพชรเลยนะกับมันเจริญ เราควรมาซ่อมตรงนี้ ซ่อมปูนครับ ซ่อมปูน ซ่อมปืน ฟักทองมันโตไวผิดปกติมันเหมือนระเบิดเลย แต่เมื่อกี้มันคือระเบิด I don't care how long it take เออ ฉลาด ไอ้นี่3,000 IQ ไอ้นี่3,000 IQ Good bro Good bro ไอ้นี่3,000 IQ ท่านผู้ชม มันมาต่อตรงนี้ มันไม่ควรต่อข้างหน้า ใช่ใช่ใช่ มันมีความคิดเดียวกับผม <laughs> ชุดมันก็แบบ ชุดมันก็เกิน ชุดมันก็เกินนะบางทีเอ้ย Crossbow เมื่อไหร่จะเจริญวะเนี่ย เดี๋ยวมันไม่เจริญเร็วขนาดนั้นหรอก พูดเล่น I don't care. Hey yo, what the fuck? Who you it, huh? ถ้าหนู24เองเหรอ ถูกจัง โอ้ยเป็นไร แต่พอมันจเจริญเติบโตมันก็ว้าว รวย เรารวยแล้วเรามีแครอทกินแล้ว เรามีแครอทกินเยอะมาก ดูดิ แครอทเยอะมาก13เม็ด แม่จ้า แครอทช่วงนี้กำลังไปได้สวย ไม่เอาดีกว่า เอาเจนดีกว่า ไอ้นี่มันฉลาดมากมันไปปลูก คือผมกลัวเพื่อนมันจะไปปลูกที่หนึ่ง พันล่วงไป กวางขึ้น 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 เฮ้ย ไม่มีคนมา เพื่อนไม่ตีเลย ตายหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ็กซ์ลอเตอร์ สวยสวยสวย gen 3ไปเลย gen 3ไปเลย เพื่อนเพื่อนเราประมาทเอง ตอนนั้นเราประมาทเอง ไป gen 3ไป เรารวยเพื่อนเรารวย gen 3ไป คนมารวย จะไปซื้ออีเตอร์ ปลูกผักสวนครัวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่เจริญเติบโตแล้วเก็บให้หมด มันไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ แอ็กซาลอโตมาจากไหนเนี่ย แอ็กซาลอโตเพื่อนมั้ง โอ้เธอถนัด แกก็ เราก็เธอที่มันใส่ไม่ค่อยถนัด โคตรกีเลยอะไอกี เราจะแวะขึ้นมาซื้อของ แล้วเราก็จะลงไปปลูก <coughs> ทำแบบนั้นแหละดี เพาะพันธุ์เพาะพันธุ์เพาะพันธุ์เพื่อนเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์เยอะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะ รวยอ่ะรวยรู้จักไหมรวย นะครับกดไลค์กดตามนะครับเพื่อให้ผมกับเพื่อนทุกคนนั้นชนะและก็รวยขึ้นแบบ10 ล้านเท่า อาทิตย์ Play and Friend Rich <laughs> ขุดก่อน วางผิด ผมว่าผมควรที่จะซื้อที่ขุดใหม่อะไรแบบนี้ นี่ผมอุตส่าห์เก็บเงินอัพ tier 3เลยนะที่จริงจะอัพ damage เปลี่ยนที่ดีกว่าตรงนี้เป็นแครอทและอีกที่หนึ่งเป็นในนี่ดีกว่า Genius ถ้าเกิด ทีมนั้นมี farmer 2 คนนะถ้าเกิด farmer มันมาแล้วมันสามารถขโมยได้ด้วยนะ ผมเสีย farmer มันบุกแล้วมันก็ขโมยของไง เพื่อนปลูกแตงโมเอาไว้กันเหรอโดเดี๋ยวครับ หน้าแม่ตรงนี้เป็นแครอทโบ ตรงนี้เป็นแครอท ไม่ปลูก รวมเพื่อน เดี๋ยวมันไม่เจริญนี่ ต้อง4 อันไปเลย มันล่วงได้นะครับคนที่เคยเล่นเกมนี้สามารถล่วงได้ นะผมปลูกแตงโมตรงนี้เอ้ยแตงโมมันน้อยไป ผมไม่เหลือบล็อกแล้ว เงินหมดแล้ว เงินไม่หมดหรอก เพื่อนไม่ฟาร์ม gen เลยคือฟาร์ม gen ทุกคนจะได้ของนะครับต้องอยู่ในแลแวกบ้าน What the เพื่อนปลูกแตงโมอะไรในบ้านไหม เอาโทษโทษโทษ โทษโทษโทษ ลืมตัวลืมตัว เอ้ยลืมซื้อบล็อก ไม่เป็นไร บล็อก92อันเหลือๆ ไม่เป็นไรเพื่อนเราอัพอันนี้เพิ่มได้ เราจะทำทางตรงนี้เพิ่มเพื่อน หวังว่านายจะรู้แล้วนายก็จะไม่วางผสม แตงโมตรงนี้ อุ้ยแตงโมแตงโมมาแล้วแตงโมได้ emerald ครับผมแตงโมได้ emerald ครับผม เพื่อนเพื่อนแบบโคตรเก่งโคตรดีอ่ะ เดี๋ยว add เขาไปเล่นนอกรอบดีกว่า ใครวะเนี่ยจำ จีไม่ใช่คนละคน SK อะไรเนี่ย SK คุณเล่นดีมากคุณได้เลื่อนตำแหน่ง เย่เขารับเพื่อนด้วย ที่ประเด็นเนี่ยผม add เขาไปนะครับแล้วยังไม่รู้จักกันยังไม่ได้พิมพ์หากันแต่เขารับ add ด้วยแต่เขาเล่นดีนะ ชมครับชม เล่นผมนึกว่าเขาจะระเบิดฟาร์มแต่เขาไม่ระเบิดคนอื่นนี่ระเบิดไปละ โอ้ใช่ใช่ ใช่ อุ้ยรวยโอ้โทษทีมัดซ้ายไม่ค่อยถนัดไปเก็บปืนแก๊ปให้พวกคุณรับ เฮ้ยขอบคุณ ดูมันให้เยอะมาก มันแบบกะเอากินเอาตายเลยอะดูฟาร์มดูฟาร์มดูฟาร์มนี่อยู่ได้ทั้งปีเลยเนี่ย ว้าวชู ขอบคุณมากครับ emerald ขอบคุณ emerald มากครับ นี่ ไพเรตออกเดินทางได้อาชูเปปาโตโน อาชาชูเลชูโก บล็อกเบเกอร์ไปบล็อกเบเกอร์ไปเจนเป็นไงโว้ยผมอัพเยอะมาก อ้าวเพิ่มไปวาง ขุดก่อน SK หัวน่ารักว่าก เป็นกระทะนะครับ ไฟเพน ผมมีฟาร์มที่ใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ อ๋อนึกว่าไม่ใช่ลาย ผมมีฟาร์มใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ เรากำลังจะรวย มันสนุกมากๆกับการเป็น farmer มันคุ้มค่า ที่เราได้ให้ของแล้วก็ให้ทหารไปรบ Hate you do to fire the light มาทำฟาร์มต่อเลยเพื่อน เพื่อน <laughs> อย่าทำฟาร์มตรงนั้นขอร้อง ทำก็ไม่เป็นไรตอนนี้เรารวยมาก นี่อัพ max เกือบหมดแล้ว ผม rich อะครับก็มาดิครับ ผม rich อะครับก็มาดิครับผม rich อะครับ I don't get โอ้หมดเต็มแล้วนี่ อุ้ย diamond เยอะมาก เดี๋ยวโหนี่เต็มฟาร์มเลย เพื่อนไม่มาเก็บเลย รับ เหมือนถูกหวยอ่ะดูดิของเยอะมาก เป็น farmer ต้องขยัน เอาเพชรไป เป็น farmer ต้องขยันน้อง เอาเพชรไป ไม่ เราไม่เอาบีฟาร์มแตงโม ชิจุปูจุปูปู เตรียมออกเดินทางนะอาชูแปรป้ายตอนน้อ เฮ้ยอย่าให้มันรู้ฟาร์ม คิวมัน โอ้ยระเบิดแล้ว ระเบิดมัน สวย ช่วยครับมันเอาแล้วครับมันเอาแล้วมันเริ่มเอาละไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งแล้ว มันเริ่มระเบิดแล้ว อย่าให้มันรู้ว่าเรามีฟาร์มแตงโม มันระเบิดเละแน่ มาบุกถึงบ้านอย่าไปหย่ามันอย่าไปหย่ามันระเบิดมาดิ ต้มมันไง yes โอเคเพื่อนวันนี้ไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ติดตามช่องอดิเพนะครับโอเคบ๊ายบายอันก็ชนะเนาะเพราะว่ารวยมากๆมันมีของแบบเยอะมันมีของแบบรวยแบบมันเยอะของมันเยอะมากเลย <laughs> ไม่แปลกหรอกโหแบบอัพตันทุกอย่าง โอเคนะครับผม บ๊ายบายกดไลค์กดติดตามนะครับ ทัวร์อาทิตย์เพย์500 ซับ